อ่ากินเลยลูกกินเลย เช้าวันที่ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบหกครับ สิ้นเดือนกุมภาแล้วเนอะปีใหม่ ปีใหม่ จับหน่อยลูกจับหน่อย จับหน่อยโอ้จับหน่อยจับหน่อย จับหน่อย ข้าจับหน่อยข้าจับหน่อยข้าจับหน่อย <laughs> จับหน่อยจับหน่อยโอ้ อ่ะ มามาไอ้ทอง ทองเล็กมามาลูกมา ตรง กินเลยลูกกินเลย ข้าวก็มี เลือกกินอ่ะ อันนี้สิ้นเดือนแล้วนะ พรุ่งนี้ปีใหม่ เฮ้ยพรุ่งนี้เจ้าปีใหม่ให้โชคพรนะลูกนะเด้อให้โชคพรนะ ถูกหวยรวยโชคนะซื้อไว้แล้วนะ พรุ่งนี้โชคดี วันที่หนึ่งมีนา เฮงๆรวยๆกับเปิ้ลพังเด้อ เลี้ยงสู่เขาก็ให้โชคมั่ง นะเด้อ แล้วปีใหม่เด้อเด้อลูกเด้อ ปีใหม่เด้อเออไป ข้าไปละไอชูชิ ชูชิ ชูชิ อ่าชูชิกินอาหารเขาวันนั้น ที่ละไว้ให้กินเลยลูกกินเลย เดี๋ยวค่อยไปที่สะพานอีกทีหนึ่ง อ่ากินเลย ค่อยไปกินที่สะพานอีกครั้งหนึ่ง อ่า โอเค ล้างไปละเรียบร้อย แล้วนกเขาบินพรับไปละ เออกินเลยลูกกินเลย อ่ากินนี่กินเลย อืมเก่งเก่งเก่งอ่ะกินให้หมด เดี๋ยวค่อยตามไปสะพานนะเออ เดี๋ยวข้าข้ามขอข้ามหน่อย เดี๋ยวค่อยตามไปที่สะพานนะ กินนี้ให้หมดแล้วตามไปที่สะพาน